ค่อนข้างแน่นอนแล้วล่ะฝั่งคนนอก โดยเฉพาะทางทีมเศรษฐกิจเนี่ยใช่ของก็จะมีทางรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานถูกไหมฮะ
ในโควต้าของภูมิใจไทย ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณอรรถพลฤกษ์พิบูลนะครับก็เป็นอดีต
อืม
ซี อี โอ ของทางปตท.มีทางฝั่งกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็มีทางฝั่งกระทรวงการต่างประเทศ
อืม ต้องบอกว่าเหตุที่มาเนี่ย เพราะว่านายกอนุทินเขาเปิดตัว ไปคุยไปเจรจากันก็เลยเปิดตัวพร้อมกันเลยรัฐมนตรีต่างประเทศเป็นคุณเสียศักดิ์พวงเกตแก้วอดีตปลัดกระทรวงต่างประเทศ
ครับ
คุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสอธิบดีกรมธนารักษ์มานั่งรัฐมนตรีคลัง แล้วก็คุณอรรถพลฤกษ์พิบูลอดีต ซี อี โอ ปตทมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนี้เป็นดีลเมื่อวันเสาร์เปิดตัวกันชัดเจน
ใช่
นะคะ ก็เลยได้มาเสร็จแล้วเมื่อวานนี้นะคะสายๆเราก็เปิดตัวใหม่อีกนะคะ เดี๋ยวอาจารย์บวรศักดิ์เดี๋ยวย้อนกลับมาอีกที ก็มาเปิดตัวรัฐมนตรีช่วยคลังเป็นคุณวรภัค
ธัญวงศ์
ธัญญาวงศ์อดีตกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทย
ใช่
ที่ confirm ยืนยันว่ามานั่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นทีมกระทรวงการคลังเป็นทีมคนนอกโดยแท้
ครับ
แล้วเมื่อวานค่ำๆสักนิดหนึ่งสักสองสามทุ่มสามทุ่มก็มีข่าวว่าพรรคภูมิใจไทยได้ทาบอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณอดีตประธานกรตมานั่งกรทนะคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญมานั่งรองนายกดูฝ่ายกฎหมาย
กรทฮะ ใช่
ข่าวแว่วว่าอาจารย์บวรศักดิ์โอเคบนเงื่อนไขที่ว่าจะไม่ยุ่งไอ้ประเด็นร้อนๆน่ะไอ้หัวสวไอ้เขากระโดงเนี่ยอย่ามาปรึกษาขอความเห็น
อืม
<laughs> จะไม่ร่วมให้ความเห็นด้วยประเด็นร้อนๆแบบนี้ แต่จะดูกฎหมายด้านอื่นมิติอื่นๆในการขับเคลื่อนประเทศนะคะในการที่จะผลักดันนโยบายต่างๆในระยะเวลาสี่เดือน เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มารัฐมนตรีคนนอกก็มีอาจารย์บวรศักดิ์เป็นรองนายกดูกฎหมาย
ใช่
รัฐมนตรีต่างประเทศก็เป็นคุณเสียศักดิ์
คุณเสียศักดิ์
คลังก็คุณเอกนิติ พลังงานก็เป็นคุณอรรถพลอดีต ซี อี โอ ปตท รัฐมนตรีช่วยคลังก็คุณวรภัค
รัฐมนตรีช่วยคลัง ครับ
ส่วนรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมก็ยืนยันตั้งแต่เมื่อวานสายๆแล้วว่าเป็นคนนอกตอนแรกก็แพมมาเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามใช่ไหม
ซึ่งก็มีสองท่านเลย
ก็มีสองท่านนี่ชื่อนี้เลยไม่รู้ว่าจะแทงหวยคนไหนดีใครบ้าง
ใช่ นะฮะก็จะมีพลตำรวจตรีชาญชัยพงษ์พิชิตกุลก็อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามอีกท่านหนึ่งพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์นะฮะตำแหน่งเดียวกันซึ่งก็รู้กันอยู่ว่าภาคสามนี่อีสานทางตอนล่างนะฮะ
อ่ะ ใช่ อ่ะก็เดี๋ยวรอรู้แล้วกันยังไงก็เป็นคนนอกเพราะว่าตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมถือว่าสำคัญ
นี่แหละฮะ ครับ
เพราะมีคดีหัวสวอยู่
เอ๊ะเหมือนจะมีอีกชื่อหนึ่งโผล่มาเหมือนกันป่ะฮะ
ในมือ ดีเอสไอ ว่า
ที่เป็นอดีตที่เป็นเลขาธิการสำนักงาน
อ๋อ คือรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมยังไม่ตั้ง
คณะกรรมการกฤษฎีกา
แต่ข่าวที่มาแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนปลัด
อืม อ่า
เดี๋ยว ทีละสเต็ปไหมตั้งรัฐมนตรีก่อนไหม
ครับ แล้วก็ค่อยว่ากันตรงนี้
เดี๋ยวรัฐมนตรียังไม่ตั้งแต่มีข่าวว่าคุณประกรณ์อเล็กประกรณ์คุณประกรณ์นิมพันธ์เนี่ย
<laughs> นิลประพันธ์ครับ
น่าจะโยกจากเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกามานั่งปลัดกระทรวงยุติธรรมแทนคุณพงษ์สวัสดิ์นีลโยธินซึ่งเพิ่งมาเป็นปลัดเมื่อปีหกห้านี่เอง
อืม
อ่ะเดี๋ยวก็ต้องรอดูรอรุ้นกัน